เลนิโอค่ะ ซอยข้างม้วนเลนิโอนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคลองชลประทานเนาะมันจะมาเจอสะพานขาวๆนี่เลี้ยวเข้ามา สวยมาก เวทีสวยมากๆเลยค่ะ นี่เข้ามา
เอาแม่ไม่โอนโอนใต้
<laughs> แต่ก่อนที่เขาจะจัดกิจกรรม
ที่เจ้าบ้านผีไม่ขีพี่น้อง
อ่า เขาจะจัดกิจกรรมเป็นแบบ
แม่มันมีคลองซ้อนสองคลองอันนั้นน้ำพุหรือเปล่าเข้าไป
เออเหมือนเป็นสปริงเกอร์เป็นน้ำพุใช่
นะ แต่แม่บอกได้
แต่ก่อนอ๋อ
อย่ามาวนอย่ามาวน
แม่จำได้แล้ว อันเนี้ยเขาจะขุดเป็นเขาจะมีน้ำพุแล้วมันจะมีป้ายของบ้านสิงห์ตรงนี้เขาจะทำเป็นสวยตกแต่งก่อนเข้าไป อันนี้ก็ค่อยวางแผนกันว่าบอจะให้เป็นอะไร
เราต้นไม้จะบอกเลย มีไฟ
แม่
มีคนนี้บอก คาไฟมา ใจผมว่า
ใจแล้วหมอไฟมาแล้วพี่น้องย้ายไปอยู่หมองใดกระถึกโย แต่หมอไฟ
ปลาปลาแล้วแม่
หอค่าน้ำ
เดือน 10มันเอาออกไหม
เดือน10ก็คือเดือนที่แล้วเองนะคะ อันนี้หม้อไฟเขาก็เพิ่งมาติดให้ค่ะเมื่อวานวันนี้ก็เลยให้ทีมงานมาทำความสะอาดบอสก็ให้บริษัทมาเคลียร์เลย เพราะว่าถ้าเป็น
ทุกบาททุกตังค์ที่น้องซื้อเข้ามาเนี่ยคือนี่แหละ เอาไปมาอยู่ร่วมกันทุกคนพี่น้องแขกไปแค่มา FC ห้องกับจะมาอยู่ที่สำคัญอ่ะเด็กๆโตเกียวอ่ะ จะได้ออกมาจากที่เราเช่ามาอยู่นี่ก็คิดสภาพแม่กลางวันเห็นไหมนี่ มองซียูนี่
อืม
มือแต่มองซียูพี่น้องเพราะอย่างที่คำมาเนี่ยแดดร่มลมตกมาบรรยากาศดีมากดูสิแล้วหน้าออฟฟิศอ่ะคิดว่าเอาสมมติอาคารขึ้นปุ๊บใช่ไหมทำไมวันนี้ร่มจังอ่ะ
ใช
ไม่เหมา
่
หน้าออฟฟิศคือบอแดด ปกติว่าจะแดดซองเลยมันไม่มีต้นไม้อยู่นี่กันอยู่นี่
คือ ใช่ คือหลังจากเที่ยงไปคือหน้าฟิตจะร่มจะเย็นเลย
เพราะอันนี้ช่วยอยู่
แล้วก็ตรงบ้านบอสก็คือแดดบ่ายคือไม่ร้อนเลยค่ะจะลมแล้วก็ร่มเย็นมาคัก ตรงที่เข้าไป special อันบุกเบิกไหมค่ะพี่น้อง
อันนี้เป็นออฟฟิศพี่น้องเบื้องออฟฟิศ
มันเป็นออฟฟิศ
คุณบ้านเขาที่บอกกับบ้านจอด
บ้านบอสจะข้างในสุดนะคะจะเป็นตรงที่รถจอดอยู่ค่ะ แล้วก็บริเวณทางด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็น ที่นอนของเด็กๆโตเกียวเลย ใช่ตรงนี้นะคะก็จะเป็น
ไปกำลังดีไซน์ไปมาเขาจะได้เป็นหลังเขาจะเป็นบ้านแบบเป็นหลัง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 สื่อตังกันไป
บอลเขาคือมีลูกสมุนลายแท้ค่ะ
ตัวนี้นั่งอยากอยู่ไปห้องมันบอกอยาก
อันนี้นางอยู่ที่เราเลยตัวเนี้ยแม่จำได้ตอนที่เรามากินหมูกระทะกันนางก็อยู่
เที่ยว
แต่ว่านั่น ผู้ชายมาจีบนาง เราต้องตั้งชื่อไหมเนี่ยวันเราตั้งชื่อว่าอะไรนะ
น้องเป้าซับด้วยกัน
น้องฟ้าสาบ ด้านข้างก็บรรยากาศดีค่ะ
ไอ้ยังก่อนยังก่อนฟัง ไอ้ทำรูปก่อนฟังแต่ฟังนี้ฟังอยู่
ฝั่งนั้นหมดเลยค่ะ
ฟังตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วอาบน้ำอาบฟังอยู่
ใช่ แม้ว่าได้อยู่ค่ะบอสเพื่อเป็นอาคารเพื่อมองมีเป็นต้นไม้มีอาจเป็นลานกิจกรรมนั่นนู่นนี่เลยเป็นหอพัก เด็กๆที่พักเถอะเขาดีไซน์น่าจะเก๋อยู่ เพื่อให้บทบังทัศนียภาพของบ้านบอส
แม่บ้านไม่ติดงานไงหมดเลย
ใช่ค่ะ
ถ้าอันนี้เป็นต้นไม้
อันนี้เป็นบ้าน
ถ้าอนุรักษ์เป็นสวนขึ้นสวนขึ้นสวนสวนสวนแม่เนาะ
อ่า
เป็นสวนปิดแล้วมองไปถึงต้นสวน
ใช
ก็จะไม่เป็น่ไร
เพราะว่าถ้าสร้างไม่กับกระเติบอยู่ด้วยค่ะนี่แม่ว่า
ไว้หาแสนทุกคน
<laughs>